ยืนยันสถานการณ์กราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนณขณะนี้นะครับคุณผู้ชมครับตำรวจควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้เป็นที่เรียบร้อยคนร้ายถูกจับกุมในลักษณะมอบตัวนะครับ มอบตัวนะครับใช้อาวุธปืนในลักษณะดัดแปลงที่เรียกว่าแบงก์กันจนถูกตั้งคำถามมันนะครับว่าเด็กชายคนนี้ไปเอาความคิดมาจากไหนอายุแค่14 ขวบนะครับคุณผู้ชมครับกราดยิงชาวบ้านผู้บริสุทธิ์ในห้างสรรพสินค้า แบบไม่รู้จักมักจีกันมาก่อนนะฮะยิงมั่วเลยนะครับ จนล่าสุดยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิต3ศพด้วยกันคุณผู้ชมครับส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บยังไม่ยืนยันตัวเลขอย่างเป็นทางการออกมาคุณผู้ชมครับมันเกิดคำถามขึ้นมากมายซึ่งในวันนี้เนชั่นทันข่าวค่ำจะได้พาคุณผู้ชมไปติดตามทุกซอกทุกมุมนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถูกพูดถึงกันเยอะมากว่าเด็กชายคนนี้เกิดมาจากพฤติกรรมการเลียนแบบมาจากอะไรคุณผู้ชมครับเด็กมากๆนะครับอายุ14 ปีเท่านั้นชาวบ้านเสียชีวิตไปถึง3ศพด้วยกันยุคลชนข่าวยืนยันตรงนี้ชัดเจนนะฮะตำรวจควบคุมสถานการณ์ได้แล้วเพราะตอนนี้โกลาหลแตกตื่นฝนก็ดันตกลงมาอย่างหนักอีกนะครับคือถ้าคุณผู้ชมดูลักษณะการจับกุมของตำรวจเนี่ยนะครับเหมือนกับว่าน้องเนี่ยนะครับรูปร่างค่อนข้างสูงนะครับเป็นเด็กที่รูปร่างสูงแล้วผมค่อนข้างยาวจะแตกต่างจากเด็กชายอายุ14ทั่วไปที่ผมจะสั้นน้องเขาถ้าดูจากระยะไกลเนี่ยนะครับเหมือนเป็นผู้ใหญ่เลยครับเห็นไหม ที่คุณผู้ชมเห็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่เพราะลักษณะการแต่งตัวครับ คุณผู้ชม ชุดการแต่งตัวมันก็บอกอะไรบางอย่าง ว่าทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เนี่ยฮะดูจากวงจรปิดเหมือนเป็นผู้ใหญ่เลยถูกไหมครับคุณผู้ชมครับยืนยันนะครับว่าเป็นเด็กอายุ14 ปีจริงๆไม่ได้พยายามจะตอกย้ำอะไรทั้งนั้นนะครับแต่มันเหลือเชื่อ ช็อกความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศเอาตรงนี้ให้ชัดก่อนนะครับส่วนสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้เนชั่นทันข่าวค่ำจะนำเสนอเหตุการณ์สุดช็อกของประเทศไทยณนาทีนี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นมีนักท่องเที่ยวจีนนะคะเป็นผู้หญิงเสียชีวิต1คนคุณผู้ชม
คุณผู้ชมครับสำหรับขั้นตอนการสอบสวนเด็กหรือว่าเยาวชนที่ตกเป็นผู้ต้องหาซึ่งต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวประมวลวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวปีพ.ศ. 2553 นะครับสรุปก็คือการสอบสวนต้องกระทำเป็นสัดส่วนในสภาพที่เหมาะสมจะไปสอบสวนที่สน.หรือมีคนที่พลุกพล่านเหมือนกับคดีปกติไม่ได้นะครับเด็กสามารถร้องขอให้บุคคลที่ไว้ใจเข้าร่วมฟังการสอบสวนต้องมีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์ต้องมีพนักงานอัยการเข้าร่วมสอบด้วยนะครับต้องมีการบันทึกภาพและก็เสียงที่สามารถนำออกมาถ่ายทอดได้อย่างต่อเนื่องไว้เพื่อป้องกันเด็กลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามรายงานยืนยันนะครับว่าสาเหตุที่เด็กอายุ 14 ปีก่อเหตุนั้นเนื่องจากเกิดอาการหูแว่วครับมีคนสั่งให้ทำจึงก่อเหตุกราดยิงดังกล่าวขึ้นนะครับขณะเดียวกันพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบถึงบ้านที่พักอาศัยเลยนะครับแล้วก็สืบค้นประวัติย้อนหลังเบื้องต้นทราบว่ามีประวัติเป็นเด็กติดเกมนะครับส่วนประวัติอาการทางจิตอยู่ระหว่างการตรวจสอบผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะครับว่าระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่ในอาการตื่นกลัวและก็พูดเพียงแค่คำว่า พี่มันอยู่นู่นตำรวจจึงพยายามพูดคุยให้ใจเย็นลงโดยบอกว่าปลอดภัยแล้วครับ
ค่ะก่อนที่จะเดินทางมาถึงสยามพารากอนนะคะคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าจะเดินทางไปตรวจดูเหตุการณ์ที่ห้างพารากอนเนื่องจากว่ามีผู้เสียชีวิต
สำหรับการสอบสวนผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นเด็กเยาวชนจะต้องสอบโดยสหวิชาชีพ 4 ฝ่ายเลยนะครับนั่นก็คือพนักงานสอบสวนนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาพนักงานอัยการและบุคคลที่เด็กร้องขอหรือไว้ใจเข้าร่วมรับฟังโดยหลังจากการจับกุมพนักงานสอบสวนจะต้องนำตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นเด็กไปส่งต่อศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับเพื่อให้ศาลทำการตรวจสอบการจับกุมว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ภายใน 24 ชั่วโมงหากไม่ถูกต้องต้องปล่อยตัวผู้ต้องหาไปเลยนะครับซึ่งในขั้นตอนนี้ทางครอบครัวของผู้ต้องหาสามารถยื่นประกันตัวได้ศาลจะพิจารณาและเพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิ์ศาลอาจจะมีคำสั่งให้มอบตัวเด็กเยาวชนให้ผู้ปกครองบิดามารดาดูแลได้นะครับแต่หากปรากฏข้อเท็จจริงว่าการกระทำของเด็กเยาวชนมีลักษณะหรือพฤติการที่อาจจะเป็นภัยต่อบุคคลอื่นอย่างร้ายแรงหรือว่ามีเหตุสมควรประการอื่นศาลก็อาจจะมีคำสั่งให้ควบคุมตัวเด็กหรือว่าเยาวชนเอาไว้ที่สถานพินิจนะครับหรือในสถานที่อื่นที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมาย ตามที่ศาลเห็นสมควรได้นะครับ
ค่ะขณะเดียวกันทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ภูตระกูลนะคะนักอาชญาวิทยาผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมมหาวิทยาลัยรังสิตมองถึงเหตุสลดที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าต้องไปดูข้อมูลจากตัวเด็กที่ก่อเหตุเลือกก่อเหตุในห้างที่มีคนพลุกพล่านแล้วช่วงเวลาที่มีคนหนาแน่นนั่นก็คือช่วงเย็นรวมไปถึงการไล่ยิงคนทั้งจากด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง คนที่ถูกยิงจากด้านหลังเขาวิ่งหลบหนีนะคะคือลักษณะแบบนี้เนี่ยทางพันตำรวจโทดร.กฤษณพงษ์ท่านบอกว่ามันทำให้เห็นถึงวิธีการคิดการตัดสินใจแล้วก็สภาพจิตใจของผู้ก่อเหตุวิเคราะห์ในเบื้องต้นได้ว่าเด็กน่าจะมีการวางแผนมาก่อน ส่วนมูลเหตุในการจูงใจว่าทำไมต้องมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ต้องรอข้อมูลที่มันมากกว่านี้ค่ะ